สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดจ่อมกุ้งเนาะค่ะ เพิ่นกำลังเลือกปลาอยู่ เอาเลือกบ่แล้วซ้ำ มันมาทำท่ามาเลือกกุ้ง ล่อลวกมาม่าซื่อซื่อตั่ว
มันเป็นมือได้บ่ได้สัตว์
นี่ค่ะพี่น้องเลือกแล้วเนาะค่ะ จะไปทำการเฮ็ดจ่อมกุ้งค่ะ มามาเบิ่งกันเลย ค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียม ผงนัวค่ะ
เอากระดาษนิดหน่อยพี่ ไม่ได้นะ
ใส่ข้าว
ใส่เข้าไป
บ่
ใส่นั่นน่ะ ทำผมพอใส่เขา น้ำที่นี่แหล้วก็โอ่งมาตั้ง
สารว่าคร้านย่าง
ไป
เจ้าสั่งปลาให้หนูไป สั่งแล้ว ขี้คร้านย่างว่า
ไหน
มื้อนี้เมื่อยอ้ายบ่มีรถออกไปว่าซั้น
เอาคืออันมันก็ไปอยู่ซั่นน่ะ เอาไปมันไปหาดอกจ้ะ
เอาแม่ข้าวคือน้อยแท้
หน่อยดอกได้หลายหลาย เป็นที่ได้ถัง แซ่บว่าตัว เนี่ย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  แม่นโทรมากบ่ แม่นโทรมาบ่
หอมข้าวคั่วค่ะพี่น้องหอมข้าวคั่ว ใส่เกลืออีกก่อน เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็รอ เดี๋ยวสิ หากระปุกมาใส่ นี่ค่ะพี่น้อง ปิดฝา รอค่ะพี่น้องรอ ตั้งไว้นี่ละ บัดนี้เหลือปลานี่เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอา <laughs> เอาไว้ท่าหมกบ่ ไว้ท่าหมกเนาะค่ะ รึเอาไว้ท่าทอด นะคะพี่น้อง จ่อม จ่อมกุ้งเราแล้วแล้วเนาะค่ะ จ่อมกุ้ง แต่ว่าเรามาเบิ่งส้มผักที่เก๋คั้นมื้อนั้น อันนี้ส้มผักเสี้ยนค่ะ กินไก่ ซิมค่ะซิม ว้าว กลิ่นหอม หอมส้มผักเสี้ยน พี่น้องหอมส้มผักเสี้ยน อืม ไปแล้ว แม่ไปแล้ว
อิหยังเป็น
หอมผักเสี้ยน
เป็นน้ำสองคืนเหรอ
มาชิมเบิ่ง ส้ม
เข้มบ่
ส้มพอดี
นั่นน่ะแม่เอาน้ำมาใส่อีกได้นั่น มันเข้ม
ส้มพอดีแล้ว มัน แต่มันทันส้มเนาะ
นั่นในส่งก็สร้างนั่นในส่งมาน้ำหน่อย
ไผบอกแม่อยากมาหน่อยนำ
อืม มาข้างหลังยังเข้มอยู่
อันนี้เรากินกับตำบักหุ่งตอนเที่ยง กินยั่วพี่น้อง อืม แซ่บ บักเขืออยู่หั่นจ่งไว้แล้ว ถ้าคั้นอีก
เย็นแถวแล้ว
เลาบอกว่า มีอีกอยู่ มีอีกแล้วเด้ อั่นส้มผักเสี้ยน อันผักเสี้ยนพะนะ ก็เลยว่าคือบ่เอามานำว่าซั้น แต่เออ อัน อันอยู่นี่ก็ทันได้กินอยู่เลาว่า
เนี่ยมันเจ็บก็มาสิขั้นแล้วเนาะหาเบ้า
อืม เลาบ่คั้นเลาคั้นบ่เป็น
อ่านี่คนนั้นมันเจ็บอีกแล้วนี่มาเนาะ
นี่ค่ะ สองอย่าง กักตุนไว้ กักตุนไว้ถ้ากิน เนาะพี่น้องเนาะ จ่อมกุ้ง สูตรเก๋สุพัตรานะคะ พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะว่ามันจะแซ่บบ่เนาะค่ะ อีกประมาณสองมื้อกินได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนอยู่แล้ว เป็นเร็ว ถ้ามันเป็นมันสิมีน้ำเนาะค่ะพี่น้อง สังเกต ถ้ามันเป็นมันสิมีน้ำออก
น้ำแดงเพิ่น
น้ำแดงขึ้นมา
มันก็มาปรุงบัดนี้
เพราะว่าเพราะว่าเรา
ใส่บักเขือใส่ตะไคร้
เรา เราหมักเราดองไว้แล้ว ถ้า ถ้ามันบ่เป็นมันก็สิเน่าไปเลยเนาะแม่เนาะ <laughs> ถ้าแต่ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันสิเป็นน้ำแดงออกมาค่ะ
เอ๊ะน้ำใหม่มึงแหม
ให้พี่น้องสังเกต ให้พี่น้องสังเกตเนาะค่ะว่ามันน้ำมันสิขึ้นบ่ น้ำมันสิออกบ่ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคน ที่บ่ลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ลองเอาสูตรเก๋ไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิเป็นมันสิแซ่บบ่
บ่ได้เอาถิ่มบ่
นะคะ เสียดายกุ้งบ่ต้องเอาถิ้ม
บ่ได้เอาถิ่มบ่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณ อ่าในการติดตาม ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณในการสนับสนุนโดยบ่กดข้ามโฆษณาเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย